กลับมาพร้อมข้อเสนอว่าผู้หญิงคนนั้นเขายอมได้เขายอมเป็นเป็นน้อยให้ก็ได้แค่แบ่งเวลาไปหาเขาบ้าง
ค่ะ
อืม
แล้วก็ให้ผู้ชายกลับมาอยู่กับออนได้เหมือนเดิมเวลาผู้ชายเขาอยู่กับออนผู้หญิงคนนั้นเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ยุ่งไม่โทรจะไม่วุ่นวาย
Club Friday.
บทเรียนรักจากความเจ็บ
คุณออน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็อยู่กินกับสามีมาสิบสี่ปี
ค่ะ
อืม
อยู่ดีๆก็เขาก็เริ่มเปลี่ยนไปนิดนึงเราก็เริ่มเอะใจว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆถึงถึงแปลกๆแล้วเปลี่ยนไปจากที่เคยมาหาเราก็เริ่มหายไปที่เห็นได้ชัดคือเขาจะเข้ามาหาเราก็คือเขาทำงานเป็นเซลล์
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือทริปที่อยู่ในในในโซนกับเราอ่ะเขาก็จะมาหาเราประจ
อืม
อืม
ำแต่พอมาช่วงหลังๆคือเขามาหาแค่วันสองวันเขาก็ออกทริปไปแล้วเขาก็กลับไปอยู่ฝั่งบ้านเขาบ้าง
อื
อืม
ม
ก็เริ่มหายไป
ค่ะ
แล้วเรามาเจอว่า เอ๊ะ ที่แปลก ๆ ไปมัน มันแปลกจริง ๆ แล้ว ไม่ได้แค่คิดไปเอง จากอะไรครับ?
คืออยู่ดีๆเขากลับเข้ามาแล้วบอกว่าเหมือนรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายขอแยกห้องนอนก่อนนะ
อืม
ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คือเวลาเขาไม่สบายหนักหรืออะไรก็คือจะอยู่ด้วยกันตลอด
อือฮึ
ค่ะ
อืม
เราก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะทำไม
อืม
มามาหาเราก็คือมามาหายหายจากที่แบบว่าจะอยู่กับเราจนถึงวันนี้กลายเป็นว่าเขาออกไปก่อน
อืม ค่ะๆ
แล้วพออยู่ดีๆกลับเข้ามาอีกไม่กี่วันขอแยกห้องนอน
อืม เรา
ค่ะเราก็เลย
เราถามไหมคะ ในเมื่อมัน มันก็มีข้อสงสัยอะเนาะ ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือเข้าไปถามว่ามีอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้คือไม่ได้เป็นแบบนี้ช่วง
ค่ะ
อืม
นี้ก็คือเริ่มห่างเริ่มเริ่มรู้สึกว่าห่างเหินออกไป
ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆกลับเข้ามาก่อนหน้าที่แบบไม่สบายหนักก็อยู่ด้วยกันในห้องนอนก็อยู่ด้วยกันในบ้านแต่ทำไมอันนี้คือ
อืม
อืม
คุณแทบไม่ได้เป็นอะไรเลยคุณบอกว่าไม่สบายขอแยกห้องก่อน
ค่ะ
ค่ะก็เลยมาได้นั่งคุยเขาก็ไม่ได้พูดกับเราตรงๆอ้ำๆอึ้งๆ
อืม
จนเราก็ก็พอจับสังเกตและพิรุธได้ค่ะก็เลยถามกันนั่งคุยกันว่ามีอะไรคุยกันบอกกันอย่าทำแบบนี้
อืม ค่ะ ๆ
เขาก็เลยยอมรับว่าเออเขามีคนอื่นอยู่นะเขาคุยกับผู้หญิงอีกคนอยู่
อืม
ค่ะ
ในคือในวันที่คุยกันเขาก็รู้สึกผิด
อืม
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะคุยกับผู้หญิงคนนั้นว่าอ่าไม่คุยต่อแล้ว
ค่ะ
อืม
ค่ะเขาก็บอกเราแบบนี้เนาะแต่พอผ่านไปผ่านไปสามวันเขาก็ออกบ้านไปอีกแล้วซึ่งเราก็ก็บอกเราว่าไปหาลูกค้าแต่
ครับ อืม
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 จริงๆแล้วคือไม่ใช่เขาก็ไปนัดเจอกับผู้หญิงคนนั้นเหมือนเดิม
อืม
อืม
ค่ะแล้วทีนี้พอคุยกับผู้หญิงคนนั้น ก็กลับมาหาเราก็บอกว่าเออคุยกันแล้วนะกับผู้หญิงคนนั้น
ค่ะ
มันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในนั้นที่ตอนนี้ยังเลิกไม่ได้เขาบอกว่าเขาขอเวลาสักสองสามวันนะขอเคลียร์ขอคุยก่อน
ค่ะ
อืม
อ่าจนเราก็บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรต้องคุยต้องบอกเลยตอนนี้
ค่ะ
มันจะได้จบมันจะได้ไม่คาราคาซังแบบนี้
อือฮึ
อืม
ครับ
เขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่าเขาท้องเราก็ถามเขาว่าแล้วคุณจะเอายังไงต่อจะไปยังไงต่อถ้าเป็นแบบนี้
สุด อา
ค่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาขอขอคุยขอเคลียร์กับผู้หญิงคนนั้นอีกรอบนึง
อืม
แล้วเขาก็นัดเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
กลับมาพร้อมข้อเสนอว่าผู้หญิงคนนั้นเขายอมได้เขายอมเป็นเป็นน้อยให้ก็ได้แค่แบ่งเวลาไปหาเขาบ้าง
ค่ะ
อืม
แล้วก็ให้ผู้ชายกลับมาอยู่กับออนได้เหมือนเดิมเวลาผู้ชายเขาอยู่กับออนผู้หญิงคนนั้นเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ยุ่งไม่โทรจะไม่วุ่นวาย
จริงๆนะจะบอกว่าเงื่อนไขแบบนี้เป็นเงื่อนไขที่ยากต่อฝั่งออนมากๆ เคยมีหลายๆคนโทรมาใน Club Friday ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะอีกฝ่ายบอกอยู่ได้ค่ะ อยู่ยังไงก็ได้ค่ะ แต่อยู่ด้วย ขออยู่ตรงนี้ค่ะ จนกระทั่งฝ่ายชายเริ่มรู้สึกถึงความเห็นอกเห็นใจ และพอเมื่อไหร่ก็ตามที่ออนต้องการจะความชัดเจนคือแบบไม่ได้ ต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่ง ผู้ชายก็จะบอกว่า ถ้าอยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ไป เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่ได้มาทำอะไรเรานี่นาอย่างเงี้ย
อืม
พี่เรากลัวกลัว แล้วออนยังไงดีอะคะ
ก็ผู้ชายเขาก็ก็ก็ยื่นก็ยื่นข้อเสนอเป็นแบบนี้แบบนี้จริงเขาก็บอกว่าถ้าให้เลิกเขาก็เลิกไม่ได้เพราะเขาก็ติดว่าผู้หญิงกำลังท้อง
ค่ะ
ครับ
ออนก็ออนก็ถ้าอยู่แบบนี้ออนก็อยู่ไม่ไหวมันมันรับไม่ได้ท
อืม
ค่ะ
ี่ของบางอย่างมันใช้ร่วมกันไม่ได้
อืม
อืม
ยิ่งเรารู้แบบนี้เรายิ่งเจ็บปวดหนักกว่าเดิม
ค่ะ
อืม
ออนตัดสินใจยังไงคะ
คือตอนนี้ออนตัดสินใจคือคือถอยออกมาให้ออนเลิกให้
ครับ
อืม
แล้วก็ให้เขาไปใช้ชีวิตกับกับผู้หญิงคนนั้น
ค่ะอืม
ครับ
ตอนแรกตอนแรกออนก็สงสัยว่าท้องจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแต่ผู้ชายเขาบอกว่าท้องจริงๆเขาซื้อแผงตรวจอะไรเรียบร้อยแล้ว
อืม
ค่ะ แต่มุมหนึ่งในมุมพี่อ้อยนะ ท้องจริงหรือท้องไม่จริง
ค่ะ
สิ่งที่จริงกว่าคือนอกใจและนอกกาย
ใช่ค่ะ
อืม
อันนั้นคือความจริงที่สุดแล้วอะค่ะ
อืม อืม
มีคนเยอะมากนะคะ แบบว่าเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ท้องจริงอะ เราก็จะได้เดินหน้าต่อไป พี่ว่าเดินหน้าต่อไปก็ยากออน สิบสี่ ปีแห่งความไว้วางใจของน้อง
ค่ะ
กับคนคนหนึ่งทำลายความไว้วางใจใน สิบสี่ ปีนั้นน่ะ แล้วพี่อ้อยรู้สึกเหมือนว่าเขาดูไม่ค่อยรับผิดชอบความรู้สึกใดๆ นอกจากการเหมือนเป็นคนที่ อ๋อ ทางนู้นเขาบอกแบบเนี้ย ทางนี้ว่าไงล่ะ
เขาท้องแล้ว เอาไงดีอะ เดี๋ยวฉันขอเป็นคน
เออ
เอา เอาดีลมาให้เนาะอืม
อย่างเงี้ยจะไม่ใช่คนที่แก้ปัญหา หรือแม้แต่ดูแลใจยังไงก็ดี คราวนี้ออนเองตัดสินใจแบบนี้ พี่อ้อยว่ามันก็เป็นการตัดสินใจที่ไม่ได้ง่ายนะคะ แต่เราก็เจ็บแต่จบอะ ถึงตอนนี้ก็ต้องใช้เวลาในการเยียวยาหัวใจของออนนั่นแหละ
อืม
นะคะ
นิดหนึ่งแล้วกัน แล้วมัน ร เรื่อง เรื่องความสัมพันธ์อื่น ๆ ที่มันเกี่ยวพันกันมาในชีวิต สิบสี่ ปี มันเคลียร์กันจบลงตัวไหม มันมีอะไรทับซ้อน เอ่อ เรื่องของธุรกรรม เรื่องของอื่น ๆ ต่าง ๆ ที่มันเกี่ยวพันกันไหม?
บ้านซื้อด้วยกัน มีธุรกิจร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีไหมคะ
ครับ
คือตรงนี้ไม่มีค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ร่วม
อืม
อ๋อ
กันค่ะ
อือๆๆ
ก็จะมีคือตอนนี้ก็คือเรายังต้องทำงานร่วมกัน
ๆ
อืม ค่ะ
อืม
แต่ออนเองก็ทำงานได้ถูกไหมคะ
ก็ยังทำงานได้ค่ะ
ค่ะ
ครับผมอืม
อันเนี้ยจริงๆนะ อันนี้คือทางออกเลยอะ มีคนเยอะมากค่ะ ที่เป็นแม่บ้านเลย พอแบบว่าแต่งงานเสร็จปั๊บ คุณสามีเลี้ยง เสร็จปั๊บ พอวันหนึ่งไม่ เริ่มจะไม่เลี้ยงละ หรือไปเลี้ยงคนอื่นเพิ่มปั๊บนึงเนี่ย บางทีทางออกมันจะแคบลง แต่ถ้าวันนี้เรายังสามารถพึ่งพาตัวเองได้
อืม
ยังไงก็ตาม มันคือทางออกพิเศษอีกทางหนึ่งของผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตคู่มา สิบสี่ ปี
อย่างน้อยเรายังมีทางเลือก และเราสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง
ใช่ ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้ออนนะคะ
อืม เป็นกำลังใจให้ครับคุณออนครับ
ค่ะ
นะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
บทเรียนรักจากความเจ็บ